Power Box Power Station ครับ ตัวนี้เป็นชุด Power Box ครับนะ หรือเป็นชุดนอนนาชุดแคมปิ้งนะครับ ชุดใช้งานไฟนอกสถานที่ครับ ตัวเครื่องสวยมากๆเลยนะครับนะสำหรับใครที่ต้องการใช้ไฟนอกสถานที่ครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถมีไฟบ้านใช้ได้ ตัวนี้สามารถจ่ายไฟออกเป็นไฟ 220 โวลต์เหมือนไฟบ้านเลยนะครับนะสำหรับตัวเครื่องครับมีกระทัดรัดพกพาง่ายนะครับ มาดูการใช้งานครับ หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่นะครับนะดูสถานะต่างๆ ผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มใช้งานครับมีให้กดนะครับนี่แยกชัดเจนนะครับ ช่อง USB สำหรับงานชาร์จไฟนะครับ ตัวนี้มีให้ 2 แบบ 3.0 กับ Type C มีให้ครบอย่างละ 2 จุดครับมาดูฝั่งนี้ครับ อันนี้คือแผงใช้ไฟนะครับ ตัวนี้ปลั๊กเสียบออกได้เลยนะ เป็นปลั๊กสามตานะครับ สามารถใช้ไฟได้สูงสุดถึง 700 วัตต์เลยทีเดียวนะครับ และยังมีไฟ LED นะครับ เป็นไฟฉายแบบพกพาให้ด้วยนะครับ 2 หลอดเลยนะครับ การชาร์จชาร์จด้านหลัง ด้านหลังจะมีจุดให้ชาร์จนะครับ 2 จุด สามารถใช้แผงโซล่าเซลล์หรือว่าอะแดปเตอร์ชาร์จไฟบ้านได้ครับนะเรื่องของความร้อนนะครับไม่ต้องกลัวตัวนี้มีพัดลมระบายอากาศให้นะครับ ใครที่อยากได้ชุด Power Box ครับ กดในตะกร้าเลย